Make some love that lasts, lasts, lasts.
เรากลับมามึง
ปิดปิดปิดไปไปไปพวกเราไปอมกุสกันไป
โอ้ย เดนฟลูเดนเดนฟลูฟี่ใคร คนนี้ใครสีน้ำเงินคือใคร
มาผมเองผมเอง
อ๋อ
เฮ้ยที่คือเกี่ยวด้วยแกเอ้ยใช่เกี่ยวปะวะโอเคใช่แต่ผมแบบชุดยังแปลกเลยเปลี่ยนชุดแป๊บนึง
มามาเข้ามา
มา
ทุกคนเข้ามา
ด้วย
ใคร ใครจะได้เข้ามาส่งโค้ดห้องไปแล้ว
โอเคเอาละเอาละ
ไอเอลไม่รอกูเลย
เขาเพิ่งเขาเพิ่งเริ่มเขาเพิ่งสร้างห้องกันเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่ดิ มีคนเดียวเอาคูลดาวน์สามสิบวิก็พอ
อันนี้เราอันนี้เรากินข้าวไปด้วยเลยเนี่ย
เยี่ยม
ใช่
ไอ้ไอ้แยกสีเขียว
อย่าส่ง นะอย่าส่งละกันถ้ากินอ่ะ ขอร้องอย่าส่งแค่นั้นแหละ
ไอ้ปัง
แต่ใครคน
เอง
ว่า
เองเองพอเองรถมาเองตั้งชื่อเองตั้งชื่อให้ตั้งชื่อให้คนดูอ่อนนะว่าเป็นใครตั้งชื่อปังไว้แล้ว
อ่ะอ่ะโคอิชิโคอิชิเอาสีเขียวเลย
เดี๋ยวกูตั้งชื่อหวยทอก
สตสตอรี่สตอรี่ไม่เข้ามาเหรอ
เออสตอรี่มาเร็วสตอรี่
อย่าลืมนะ
เก็บไปขนาดเน็ตนะ
ถ้าถ้ายังไม่โหวตก็ไม่ต้องพูดปิดไมค์เลยก็ได้ถ้าใครปิดไมค์ได้ ถ้ายังไม่โหวตไม่ต้องพูด
เออโอเคโอเค
ใครพูดใครพูดโดยบังคับปิดไมค์
โอ้ยแย่อะ
กินข้าวเดี๋ยวกินข้าว
เอาล่ะตอนนี้เราเป็นเอเชียเขา potato potato
คือแค่
What the fuck โคตรไว
อ้าว
What the fuck อ้าว
อะไรกันอ่ะ
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่ได้เล่น
เฮ้ยเจอศพตรงทางเดินเฮ้ย
เขาเข้า
ใครทำสตอรี่
เฮ้ย
เออยังไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยเจอศพตรงทางเดินเฮ้ยเฮ้ย
สตอรี่ยังไม่ได้เล่นเลย
เออผ่านคนนี้น่ะ
เดินมาเจอเลยอะ
ตอรี่
เป็นน้องไก่เลยอะ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เราอยู่ตรงห้อง
เราอยู่ตรงบอลโคนี่อะ
reactor
เราอยู่
กำลังเดินมาอยู่เลย
เราอยู่
ยัง
ไปแก้
ไหนเลย
ผมอยู่ห้องออฟฟิศเพิ่งไปแก้ไฟเสร็จอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครมีข้อมูลอะไร
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
บอกว่าท่อที่มันเชื่อมต่อกับ reactor อะไม่ไม่ไม่มีเปิดเลยนะไม่เห็นไม่เห็นใครเลยตอน reactor
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่แถวนั้นอ่ะ
ไอ้คนฆ่าโคตรโหดเหี้ยมอ่ะไอ้คนฆ่าโคตรโหดเหี้ยมไม่ให้
ไม่มีใคร
story เล่นเลยอ่ะ
อืมโคตรเชื่อใครวะเอลแน่เลยเราว่า
มันดีใครวะ
เอลได้เลย
ใครวะ
เอลแน่นอนเอลแน่นอนเราว่าเชื่อดิเอล
โอ้ใส่ร้ายกันใส่ใส่
ไม่รู้ไม่รู้หมดมั่วหมดมั่ว
ใส่ร้ายใส่ร้ายกันไม่มีเหตุผลนะเว้ย
ปวดหัวกันเร็ว
เออ สีขาว
เพชร skip เพชรเพชร skip เพชร skip
อุ้ย
โอ้ยใครใครวนสองวนเนี่ย
ใครวะ
ใครใครวนสองวนเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเออ
Happy birthday to you
ไอ้ป๊อปอย่าไปกวนตีนพี่คนนั้นนะ
ทำไม ด่านนี้ไม่คุ้นเลย ใครวะ
น่ะเชี่ยอะไรก็ไม่รู้หนีเลยว่าสี กูปิดไปยังวะเออปิดแล้วว่าสีขาวเป็นวะ
อีห่า
เชี่ยสีขาวหรือสีม่วงวะ ไม่มั่นใจ
มันก็แค่มองอัด โหลดนานจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเป็นว่าเราเรา กูมาแล้ว ก็ได้จะเดินไปแล้วก็เข้ามาตั้งแต่แรกนะเว้ย เออเดินไป เออ เออ ที่รู้อยากรู้จริงๆไหมว่าเขาจะรู้ว่า
ศพอยู่ไหน
เออมีคนเดินผ่านด้วยเมื่อกี้
ใครวะ
ใครเดินผ่าน
ใครนะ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 
ตัวมันเอง
ฆาตกรโคตร
อะอะไรนะ
ฆาตกรโคตร expert เลยว่ะ
สีดำเดินผ่านศพมันเองไงดิ อ่าแถวทางเดินจากเบ็ดเบไป รันแพดอ่ะ
ไอ ไอ impostor ชั่วร้ายอะ
เออแถวนั้นอ่ะแล้วคือเห็นนะสีดำอ่ะเดินผ่านมามาพอดีเว้ยไม่แน่ใจว่าสีดำหรือสีม่วงนะเออไม่แน่ใจแต่ชื่อมันแบบแปลกๆแต่ไม่แน่ใจว่าสีดำหรือสีม่วงจะผ่านผ่านปุ๊บเห็นสีสีดำมาตาย
ถ้า
เราวะเราเดาว่าม่วงอ่ะ
ไอ้ฆาตกรไม่รอดไอ้ฆาตกรมันโชคดีเหี้ย
แสดง
เรายังไม่
เอ้ย
ว่า
พูดอะไรเลย
แสดงว่าไอ้คนที่ฆ่าน่าจะฆ่าแล้วก็ปลอมตัวถ้าเป็นสีดำเดินผ่านอ่ะ
เห็นอะไร
เออ
อืม
โอเค
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย กูว่าแล้วกูว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ my god
เดี๋ยว เจ็บแล้วไอ้เหี้ยฆาตกรไม่โชคดี ฆาตกรไม่โชคดีเกิน ฆาตกรแบบมีความไว้ใจเพื่อนเยอะมากเลยเอ้ยเพื่อนไว้ใจฆาตกรเยอะมากเลยวะ กูรับไม่ได้
เยี่ยม
โคตรจะ easy เลยได้มาละ
เดี๋ยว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 
เกิดอะไรขึ้นอยู่ขวาล่าง
เดี๋ยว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 เมื่อกี้คือเห็นลงท่อโดยปลอมชื่อเป็นกู
โอ้ยเอวเอวกูเล่นอีกแล้วเอว
ยังไง
ไม่กูจำชื่อไม่ได้
ฮะ อะไร
เอลนายเป็นไหม
ผมอยู่ทางผมอยู่ทางซ้ายผมอยู่อยู่ตรงจุดเกิดตรงจุดเกิดยานอยู่เลยตรงตอนแรกเลยจุดเกิดตอนแรกกันเลย
เชื่อมา แล้วเป็นคนอ่ะ
โม
เขาเข้าเดียวเข้าเดียว
คุณโมคุณโมคุณโมผมเพิ่งขึ้นผมอะไรขึ้นที่นู่น
อีกคนนายอยู่ไหน
ผมเดินใส่ร้าย
เอกกำยาคนอยู่บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเดิน
ไม่ตอนแรก
ผมเดินใส่
มันมัน
อะเอ
ร้าย
จุดจุดจุดตัดสินของฆาตกร
ลไปก่อน โคชิโคชิเชื่อเราโคชิเป็นเมื่อกี้โคชิลงท่อด้วย เออโคชิ
โอเคดีแล้วจบเกมจบเกมเออจบจบจบ impostor นะ
อ้าว
จบ เกมจบเกมจบเกม
Impostor
การตายของสตอรี่เสียเปล่า
Impostor win ไอ้เหี้ย
อุ้ย
Impostor win นะ
เออ
เอ้ยเอาตรงๆว่า
เออ
ทำไมพวกคุณไว้ใจเขาขนาดนี้
วุ้นคุณเป็นอิม
ปกป้องแล้วนะ
วะ
ไปช่วยไม่ได้
คุณเป็น คุณเป็น impostor บน
ผมชอบ
ชิเกอร์
แกง
โคตรชอบอ่ะไอ้เหี้ยตั้ง
ผม
เรา
ผมอยากจะ
ตั้ง
พยายามช่วย
ไม่มีหลักฐาน
ตั้ง
แล้วนะ
เกมเกม
เดินไปกันเอง
ตั้งตั้งแต่ซาโตริตายอ่ะคือแบบ
ผม
<laughs> เห็นเห็นโปเตโตขึ้นไปข้างบนอ่ะ